สู้เพื่อใครสู้เพื่อชาติ สู้เพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ นะคะ นะคะ จ้ะ ก็เลยตื่นแต่เช้าหน่อย ทักทายสบายดีนะคะวันนี้ นะคะ จ้ะ ก็เลยตื่นแต่เช้าหน่อย ทักทายสบายดีนะคะวันนี้ จังใดกะทักทายย้อนหลังเด้อค่ะยายน้ำแน่ ก็ให้สุขมาร่ำรวยเด้อค่ะมื้อนี้มื้อสั้นวันดีผู้ใดฝันดีๆเน้นเน้นหน้าที่ ตรวจวัดความดันเบาหวานนะคะอสมสู้ๆอสมสู้ไม่ตายอสมต้องไว้ลายอสมหลังลำโพงยายก็ได้เสียงหมาเพิ่นเฮาค่ะ ต้องขออภัยนะคะ ย้อนแสงนำตัวละบาด ทักทายสบายดีเนาะค่ะเนาะเป็นไดเนาะฝันดีกันทุกคนอยู่บอกค่ะ ก็ให้รวยๆหมานๆปังๆกันนะคะ กับ ชาว ปิดเสียงค่ะ หมานๆกันเด้อ สวัสดีค่ะ ตรวจวัดความดันเบาหวานนะคะอสมสู้ๆอสมสู้ไม่ตายอสมต้องไว้ลายอสม สวัสดียามเช้านะคะคุณหมอทุกท่าน คือมารอตรวจอ่ะ หน้าที่ ตรวจวัดความดันเบาหวานนะคะอสมสู้ๆอสมสู้ไม่ตายอสมต้องไว้ลายอสม ทักทายสบายดีเนาะค่ะเนาะเป็นไดเนาะฝันดีกันทุกคนอยู่บอกค่ะ ก็ให้รวยๆหมานๆปังๆกันนะคะ กับ เช้าวันนี้นะคะสุขหมานร่ำรวยเด้อเนาะ ค่ะ สุขหมานร่ำรวย ค่ะสวัสดีทักทายยามเช้านะคะ ยายหมายตื่นแต่เช้าเลยค่ะพามาชมบรรยากาศ ดวงจันทร์ สวยงามมากค่ะดวงจันทร์ พาชมบรรยากาศนะคะเนาะรอบๆดวงจันทร์สวยงามมากเลยค่ะหนักๆเลยนะคะ ก็ให้รวยๆนะคะเนาะสวัสดียามเช้าค่ะ ทุกคนจะรวยๆหมานๆปังๆอะไรก็ว่าไปนะคะ ดวงจันทร์นี่ยังมาตกเลยค่ะ ปิดเสียง สวัสดียามเช้านะคะ คุณหมอทุกท่าน คือมารอตรวจอ่ะ หนักๆเลยนะคะ ก็ให้รวยๆนะคะเนาะสวัสดียามเช้าค่ะ ค่ะ สั้นๆนะคะสำหรับเช้านี้ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ หมานๆกันเด้อ สวัสดีค่ะ ปิดเสียง ทักทายสบายดีเนาะค่ะเนาะเป็นไดเนาะฝันดีกันทุกคนอยู่บอกค่ะ ก็ให้รวยๆหมานๆปังๆกันนะคะ กับ เช้า จ้ะ ปิดเสียงลำโพงในยายก็ได้ ทักทายสบายดีเด้อ ดวงจันทร์ สวยงามมากค่ะ ดวงจันทร์ ถ้าชมบรรยากาศนะคะเนาะรอบๆดวงจันทร์สวยงามมากเลยค่ะ ทุกคนจะรวยๆหมานๆปังๆอะไรก็ว่าไปนะคะ ดวงจันทร์นี่ยังมาตกเลยค่ะหนักๆเลยนะคะ ก็ให้รวยๆนะคะเนาะสวัสดียามเช้าค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ คุณหมอทุกท่าน คือมารอตรวจอ่ะ สวัสดียามเช้านะคะ คุณหมอทุกท่าน คือมารอตรวจอ่ะ ทุกคนจะรวยๆหมานๆปังๆอะไรก็ว่าไปนะคะ ดวงจันทร์นี่ยังมาตกเลยค่ะดังลำโพงยายก็ได้ เสียงหมาเพิ่นเฮาค่ะ ต้องขออภัยนะคะ ย้อนแสงน้ำตลบะค่ะ สวัสดีทักทายยามเช้านะคะ ยายไม้ตื่นแต่เช้าเลยค่ะ พามาชมบรรยากาศเช้าห้วยบ่หนึ่งบ่มีหมอเขาหมอน้ำได้ยายดวงจันทร์สวยงามมากค่ะ ดวงจันทร์พาชมบรรยากาศนะคะเนาะรอบๆดวงจันทร์สวยงามมากเลยค่ะจังใดกะทักทายย้อนหลังเด้อค่ะยายน้ำแน่ก็ให้โชคมาร่ำรวยเด้อค่ะมื้อนี้มื้อสั้นวันดีผู้ใดฝันดีๆเน้นเน้นสวัสดียามเช้านะคะ คุณหมอทุกท่าน คือมารอตรวจอ่ะ ค่ะ สวัสดีทักทายยามเช้านะคะ ยายไม้ตื่นแต่เช้าเลยค่ะ พามาชมบรรยากาศเช้าหน้าที่ตรวจวัดความดันเบาหวานนะคะอสมสู้ๆอสมสู้ไม่ตายอสมต้องไว้ลายอสม <laughs> จังใดกะทักทายย้อนหลังเด้อค่ะยายน้ำแน่ก็ให้โชคมาร่ำรวยเด้อค่ะมื้อนี้มื้อสั้นวันดีผู้ใดฝันดีๆเน้นเน้นปิดเสียงอสมสู้สู้อสมดวงจันทร์สวยงามมากค่ะ ดวงจันทร์พาชมบรรยากาศนะคะเนาะรอบๆดวงจันทร์สวยงามมากเลยค่ะ ปิดเสียง ทุกคนจะรวยๆหมานๆปังๆอะไรก็ว่าไปนะคะ ดวงจันทร์นี่ยังมาตกเลยค่ะ สู้เพื่อใครสู้เพื่อชาติ สู้เพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ นะคะ สวัสดียามเช้านะคะ คุณหมอทุกท่าน คือมารอตรวจอ่ะ ปิดเสียงลำโพงเลยยายก็ได้ ทักทายสบายดีเด้อ สวัสดียามเช้านะคะ คุณหมอทุกท่าน คือมารอตรวจอ่ะ